เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบรรยากาศดี โปร่งโล่งสบายครับไม่แออัดไม่อึดอัดเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ มี1ห้องนอนกว้างๆห้องโล่งๆสามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีกนะครับ แล้วแต่เจ้าของชอบเลยตอนนี้เจ้าของชอบโล่งๆครับก็เลย ไม่ได้กั้นห้องไว้ครับสามารถกั้นห้องเพิ่มได้ แล้วก็มี1ห้องน้ำครับพื้นที่100ตารางวา มีที่เหลือปลูกต้นไม้ได้เยอะ ตัวบ้านเพิ่งสร้างใหม่ครับบรรยากาศดีสไตล์บ้านสวน พื้นที่ในตัวบ้าน70ตารางเมตรครับ ห้องโถงกว้างโล่งๆเลยทีเดียว ปูกระเบื้องแกรนิโต้ด้วย สวยสะอาดเลยครับ บรรยากาศดีน่าอยู่ครับกับราคา 1,550,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน100ตารางวา แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นไม่ห่างไกลความเจริญ ใกล้เซเว่นแค่300เมตรเท่านั้นเอง ใกล้มหาลัยขอนแก่น13กิโล เอกสารสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วนครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับนส4จ มีบ้านหนึ่งหลังครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ